สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาที่อำเภอสามโก้จังหวัด อ่างทองของนาจรูนจากเมื่อก่อนดินเป็นกรดเป็นสนิมข้าวยืนต้นตายตอนนี้ใช้สามเกลอทำให้ข้าวเปลี่ยนชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ ไปดูเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับอ่าวันนี้พามาดูแปลงนาของน้าจรูนนะครับ ที่อำเภอสามโก้นะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับเนี่ยครับ แปลงที่เห็นเขียวๆเต็มทุ่งนี้นะครับ เป็นแปลงของน้าจรูนเองนะครับ ที่แกใช้นะครับ เทนเดอร์หมักย่อยสลายฟางข้าวนะครับ ปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็แกก็ยังใช้ตัว แร่ใบหยกนะครับ อรองพื้น ด้วยนะครับสำหรับแปลงนี้ นะครับ จะเห็นได้ว่าข้าวขึ้นสม่ำเสมอนะครับ เต็มทุ่งไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เขียวเต็มทุ่งเลยนะครับ คือประเด็นคือผมอยากจะบอกว่าเนี่ยครับแปลงที่เราเห็นว่าเขียวๆนี้นะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ หรือว่าหน้าที่แล้วที่ทำไปนะฮะ เนี่ยครับ คือจะมีสภาพเหมือนแปลงข้างๆนี้นะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องดินนะครับ ดินเป็นกรด ดินเป็นสนิมนะครับ เพราะว่าใช้น้ำนะครับ บาดาล นะครับ เนี่ยครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วแปลงของน้าจรูนนะครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้ ก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ
ฉีดเทนเดอร์ไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ได้ปั่น เอาไว้ แล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็ใช้ใบหยกรองพื้นไว้ จากข้าวที่ไม่เคยขึ้น ก็ขึ้นได้แล้วตอนนี้
ครับผมดูสภาพ ข้าวนะครับ คือขึ้นสม่ำเสมอนะครับ ขึ้นทั่วแปลงเลยนะครับ สม่ำเสมอไม่มี จุดไหนหรือบริเวณไหนที่แบบ ข้าวขึ้นไม่ดีนะครับ อันนี้ถือว่าสม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ ภูมิใจ
ครับผมมั่นใจ
มั่นใจในการ
ในผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ
ของตำเกลอ
อ่าครับ คือ ข้าวขึ้นมานะครับ ขึ้นก็ขึ้นไม่ดีนะครับ ขึ้นมาก็ยืนต้นตายนะครับ ยืนต้นตายไปเฉยๆอย่างนั้นนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยทำให้นะครับ ต้นข้าว นะครับ ขึ้นได้ไม่หมดนะฮะ ขึ้นได้เบาบางนะครับ คือแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงข้างๆกันเลยนะครับ แล้วก็ สภาพดินนะครับของทั้งสองแปลง นะครับ หรือว่าแปลงในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกันนะฮะ เพราะว่า อ่า เป็น แปลงที่ใช้น้ำบาดาลเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมครับพี่น้องอ่า งั้น เนี่ยครับเทียบกันให้เห็นจัดๆเลย หันกล้องนะครับไปดูแปลงของน้าจรุนอีกรอบนึงนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ แปลงนี้นะครับ จริงๆแล้วฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกับกับแปลงเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้นะครับข้าวขึ้นสม่ำเสมอนะครับ แต่กอดีมากนะครับ ของแปลงบอกเองเลยนะครับ เนี่ยครับ เขียวเต็มทุ่งนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ข้าวไม่ขึ้นเลยนะครับ ข้าวขึ้นได้สม่ำเสมอนะครับ นี่แหละครับ หลังใช้เทนเดอร์หมักย่อยสลายฟางข้าวนะครับ แล้วก็รองพื้นด้วยใบหยกนะครับ แล้วก็เมื่อข้าวอายุ ยี่สิบ วันนะครับ ก็มาหว่านใบหยกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็หว่านรอบแรกนะครับ โอเคเห็นไหมครับข้าวขึ้นสม่ำเสมอเต็มทุ่ง นะครับ เดี๋ยว พาไปถ่ายดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับใช้สามเกลอนะครับ นี่นะครับผลลัพธ์ของการใช้สามเกลอนะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ เทียบกับแปลงที่อยู่ข้างๆเมื่อกี้นะครับ เห็นผลชัดเจนเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ใบเขียวตั้งเลยนะครับ นี่ ข้าวเริ่มที่จะออกรวงแล้วนะครับ นี่ครับ ให้ดูจัดๆเลยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ